ก็ใช้ได้เหมือนกันนะทีนี้เรื่องยันเนี่ยนะตำแหน่งยันที่แท้จริงเนี่ย
ครับ
ไอ้ที่บังคับเอาไว้เลยว่าจะต้องสักตรงนั้นตรงเนี้ยมันน้อย
ตัวยันที่บังคับมีไม่กี่ตัว
ไม่กี่ตัวที่ว่าตำแหน่งจะต้องตรงนี้เท่านั้นเนี่ยนะ
ครับ อย่างเช่นเก้ายอดเนี่ยต้องอยู่ประมาณนี้
อ่า
ครับ
อ่าเก้ายอดเนี่ยถ้าอะไรมันเป็นอ่าหลักสูตรบังคับไหมไม่ใช่
ครับ
ตำแหน่งมันสวยงามที่สุด
สมมาตร
เหมาะสมที่สุดคือตรงนี้
ครับ
อ่าถ้าเรามาใส่ข้างล่างก็จะดูไม่ดีเรื่องมันใส่อย่างเงี้ยมันดูไม่ดีนะ
ครับ
แล้วก็ทีนี้ไอ้ยันอย่างอื่นเนี่ยเราดูตามความเหมาะสม
ครับ
บอกแล้วว่ามันคือศาสตร์และศิลป์เมื่อมันคือศาสตร์และศิลป์เนี่ยเราจะต้องวางภาพให้มัน balance กัน ให้มันได้สัดส่วนกัน
อาจารย์เขามาทีหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้เอาเต็มหนังเนี่ย
อืม
คนสักเนี่ยเขาจะต้องวางไว้ก่อนวางเผื่อไว้ให้คนเผื่ออาจารย์สำนักอื่นด้วยซ้ำ
ใช่ จะต้องวางไว้นะ
อาจารย์ครับถ้าไม่ถ้าพอรู้สักอาจารย์สมมติอาจารย์สักสำนักอาจารย์สักตัวนี้ไว้
อืม